สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชั่วร้ายมาก วิโรจน์ ก้าวไกล เดือด ซัดกองทัพ ใช้เงินภาษีทำ ไอ โอ ปลุกปั่นทำประชาชนแตกแยก เป็นอีแอบตัวจริง นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร โฆษกพรรคก้าวไกล โพสต์ทวิตเตอร์อัดกองทัพเอี่ยวขบวนการ ไอ โอ โดยใช้เงินภาษีและทรัพยากรที่มาจากประชาชนมายุยง ปลุกปั่นเพื่อแบ่งแยกและปกครอง ชี้ทหารเหล่านี้ควรโดนข้อหายุยงปลุกปั่นตามมาตรา หนึ่งหนึ่งหก นายวิโรจน์กล่าวว่าอยากให้ท่านนายกและท่านรัฐมนตรีดีอีช่วยกรุณาชี้แจงในกรณีนี้ด้วยครับ เพราะการเปิดเผยของ ทวิตเตอร์ ไม่น่าจะเป็น fake news แน่ๆครับ ที่อยากทราบมากๆคือจะจัดการกับกองทัพที่สร้าง ไอดี ปลอมออกมา propaganda และคุกคามประชาชนในโลก ทวิตเตอร์ อย่างไรครับ กลุ่มคนที่ควรถูกดำเนินคดีข้อหายุยงปลุกปั่นในมาตรา หนึ่งหนึ่งหก ไม่ใช่นักศึกษาและประชาชนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย แต่เป็นกลุ่มทหารที่ส่ง ไอ โอ มาปั่นให้ประชาชนแตกแยก ประชาชนไม่ได้ชังชาติ แต่โคตรรังเกียจพฤติกรรมลับๆล่อๆต่ำตมแบบนี้ ปกติทหารจะทำอะไรแบบเปิดหน้า ไม่คิดว่าจะปฏิบัติการอีแอบแบบนี้ วาทกรรมชังชาติ ล้มเจ้า ที่คอยปลุกปั่นประชาชนให้แตกแยกนั้น ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็น ไอ โอ ที่เชื่อมโยงกับกองทัพทั้งสิ้น คนรักชาติและจงรักภักดี เขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก ต่อหน้าทำเป็นจงรัก ลับหลังก่อการลับๆล่อๆ ถ้าประเทศนี้มีคนชังชาติ เหิมเกริมคิดล้มเจ้า ก็มีแต่พวกคุณนี่แหละหากศึกษาประวัติศาสตร์ทั้งของไทยและต่างประเทศ จะทราบดีว่ากลุ่มบุคคลที่สามารถยึดอำนาจจากพระมหากษัตริย์ได้ ล้วนเป็นทหารระดับอำมาตย์ที่มีกองกำลังและอาวุธทั้งสิ้น ประชาชนไม่มีทางทำได้ แถมก่อนหน้าที่จะกระทำ ทหารเหล่านี้ก็ได้ถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยามาแล้วทั้งสิ้นการเอาคำว่าชังชาติและล้มเจ้ามาปลุกปั่นประชาชน การกระทำเช่นนี้ไม่ใช่ความจงรักภักดี แต่เป็นการกระทำที่บังอาจ และระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท ที่เจตนาเอาชาติและสถาบันมาใส่ร้าย สร้างเงื่อนไขความขัดแย้ง เพื่อจะได้ปราบปรามประชาชนที่คิดต่าง ยืนยันครับว่าทหารที่ดีมีอยู่เป็นจำนวนมาก ไม่ได้พอใจกับการกระทำของทหาร ไอโอ นอกแถวกลุ่มหนึ่งที่ออกมาปฏิบัติการปลุกปั่นยุยงให้คนในชาติแตกความสามัคคีด้วยวาทกรรมชังชาติและล้มเจ้า ซึ่งเป็นเรื่องที่อ่อนไหวมากๆ ปกติแล้วภาพลักษณ์ของทหารคือเป็นคนรักสัจจะทำอะไรซึ่งหน้าไม่ลอบกัดใครลับหลัง แล้วที่เคยให้คำมั่นกับคณะกรรมาธิการงบประมาณว่าไม่มีขบวนการ ไอ โอ มันหมายความว่าอะไร ผมขอย้ำว่าปัจจุบันที่คนไทยเกลียดกันแตกแยกกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นผลผลิตจากขบวนการชั่วร้ายที่บังอาจเอาเรื่องอ่อนไหวอย่างเรื่องชาติและสถาบันมาปลุกปั่นเพื่อแบ่งแยกแล้วปกครอง เพื่อให้เครือข่ายอุปถัมภ์ของพวกเขาได้เอาเปรียบสูบกินทรัพยากรของประเทศนี้ต่อไป ต่อแต่นี้ถ้าเจอขบวนการ ไอ โอ ให้ประชาชนด่าคนพวกนี้อย่างไม่ลังเลใจได้เลยว่าชังชาติล้มเจ้า เพราะคนพวกนี้นี่แหละที่ชังชาติและล้มเจ้าตัวจริง ถ้าสังเกตผมไม่เคยเหยียดประชาชนอีกกลุ่มว่าสลิ่มเลย เพราะทราบดีว่าเขาเหล่านี้คือเหยื่อที่ถูกขบวนการ ไอ โอ ปลุกปั่น การยุติความขัดแย้งในชาติ ไม่ใช่การไปตอบโต้ประชาชนกลุ่มนี้ เพราะถ้ายิ่งทำแบบนั้นก็จะเข้าทาง ไอ โอ ทันที ทางออกของความขัดแย้งต้องมุ่งทำลายขบวนการ ไอ โอ เท่านั้นครับ ชั่วร้ายมากๆ เอาเงินภาษีของประชาชนมาจ้างขบวนการให้ออกมาปลุกปั่นให้ประชาชนเกลียดชังกันเอง ทั้งชังชาติทั้งล้มเจ้า ขบวนการ ไอ โอ เป็นคนสร้างขึ้นเองทั้งนั้น มันน่าเจ็บใจจริงๆ สรุป ไอ โอ คือขบวนการบ่อนทำลายชาติ หน้าฉากส่งหน่วยงานเข้าไปล้างสมองเด็กถึงโรงเรียน ใช้กำลังกดขี่ สั่งบังคับให้เชื่อ ห้ามถาม ห้ามสงสัย หลังฉากปล่อยขบวนการ ไอ โอ ให้เอาคำว่าชังชาติ ล้มเจ้า มายุยงปลุกปั่น ให้ประชาชนแตกแยก เกลียดชังกัน มันแย่มากจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ